Conch Pearl สีชมพูพาสเทล จัดเป็นโทนที่หายากและเป็นที่นิยมสูงสุด มาพร้อมใบรับรองจาก จี ไอ เอ Conch Pearl หรือไข่มุกหอยสังข์ เป็นไข่มุกธรรมชาติที่เกิดจากหอยสังข์ทะเล Queen Conch ซึ่งพบได้เฉพาะในทะเลแคริบเบียน และแถบฟลอริดาเท่านั้น แตกต่างจากไข่มุกทั่วไปที่เกิดจากหอยมุก เพราะ Conch Pearl ไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ ทุกเม็ดจึงเกิดจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ทำให้หายากมาก มีการประมาณว่าพบเพียงหนึ่งเม็ดจากหอยสังข์หนึ่งหมื่นตัวเลยทีเดียว เพชรชมพูจิวเวลรี่ ขอเสนอ แหวนดีไซน์รูปดอกไม้ ตรงกลางประดับ Conch Pearl น้ำหนัก สี่จุดสี่ศูนย์ กะรัต สีชมพูพาสเทล อ่อนหวาน ละมุนตา และโรแมนติก เหมือนกลีบดอกไม้แรกแย้ม ล้อมรอบด้วยเพชรสีเหลืองสดใส เพิ่มมิติความงดงาม ด้วยกลีบดอกไม้ฝังเพชรน้ำงาม ระยิบระยับ รวมกว่า สามจุดสี่เจ็ด กะรัต ส่องประกายทุกการเคลื่อนไหว ด้วยความหายากและเสน่ห์เฉพาะตัว Conch Pearl จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในอัญมณีหายากที่สุดของโลก ที่นักสะสมและผู้รักเครื่องประดับต่างใฝ่ฝันที่จะครอบครองค่ะ